พี่น้องที่รักครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่นะครับ เคยเล่นเกมออนไลน์ไหมครับ วันนี้ไม่ได้มาชวนเล่นเกมนะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าชีวิตก็เหมือนกับเกมนะครับ และบางทีในเกมเรามี guideline เรามี game master นะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนพวกเราทำความรู้จักกับ Life Master และ Game Master ในชีวิตของเราครับ
CGN Thai.
สวัสดีครับ พี่น้องกำลังรับชมรายการ Living Life กับผมวิทยา วุฒิไกรเกรียงนะครับ วันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาในพระธรรมสดุดีบทที่ หกสิบแปด ตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบแปด ด้วยกันครับ
สดุดีบทที่หกสิบแปด ข้อหนึ่งถึงสิบแปด
ขอพระเจ้าทรงลุกขึ้น ให้บรรดาศัตรูของพระองค์กระจายไป ให้บรรดาผู้ที่เกลียดชังพระองค์หนีไปต่อพระพักตร์พระองค์ ควันถูกขับไปฉันใด ก็ขอทรงไล่เขาไปฉันนั้น ขี้ผึ้งละลายต่อหน้าไฟฉันใด ก็ขอให้คนอธรรมพินาศต่อพระพักตร์พระเจ้าฉันนั้น แต่ขอให้คนชอบธรรมยินดี ให้เขาปรีดาปราโมทเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ให้เขาปิติยินดีด้วยความชื่นบาน จงร้องเพลงถวายพระเจ้า จงร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ จงยกย่องพระองค์ผู้ทรงเมฆเป็นพาหนะ พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์ จงลิงโลดเฉพาะพระพักตร์พระองค์ พระเจ้าในที่ประทับบริสุทธิ์ของพระองค์ ทรงเป็นพระบิดาของเด็กกำพร้า และทรงเป็นผู้ป้องกันหญิงม่าย พระเจ้าทรงให้คนโดดเดี่ยวมีบ้านอยู่ พระองค์ทรงนำเชลยออกมาถึงความรุ่งโรจน์ แต่แน่ทีเดียว พวกกบฏอาศัยในแผ่นดินที่แตกระแหง ข้าแต่พระเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จนำหน้าประชากรของพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จไปตามที่แห้งแล้ง เสลา แผ่นดินโลกก็สั่นไหว ท้องฟ้าก็เทฝนลงมา ต่อพระพักตร์พระเจ้า คือพระเจ้าแห่งภูเขาซีนาย ต่อพระพักตร์พระเจ้า คือพระเจ้าของอิสราเอล ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงเทฝนลงมามากมาย เมื่อมรดกของพระองค์อ่อนล้า พระองค์ทรงฟื้นมันขึ้นมาใหม่ ประชากรของพระองค์ก็มาอาศัยในนั้น ข้าแต่พระเจ้า โดยความดีของพระองค์ พระองค์ทรงจัดเตรียมให้แก่คนยากจน องค์เจ้านายประทานถ้อยคำ พวกผู้หญิงที่ประกาศข่าวดีก็เป็นกลุ่มใหญ่ ประกาศว่า บรรดาพระราชาของกองทัพทั้งหลาย พวกเขาหนีไป พวกเขาหนีไป ผู้หญิงที่อยู่บ้านก็แบ่งของริบกัน แม้พวกท่านนอนอยู่ท่ามกลางคอกแกะ ปีกนกพิราบก็อาบเงิน และปีกของมันอาบด้วยทองเนื้อดี เมื่อองค์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงกระจายพระราชาณที่นั่น หิมะก็ตกลงบนภูเขาซัลโมน ภูเขาสูงเอ๋ย ภูเขาแห่งบาชาน ภูเขาหลายยอดเอ๋ย ภูเขาแห่งบาชาน ภูเขาหลายยอดเอ๋ย ทำไมมองด้วยความริษยา มายังภูเขาซึ่งพระเจ้าทรงประสงค์ให้เป็นที่พำนักของพระองค์ เออ ที่ซึ่งพระยาเวห์จะประทับเป็นนิจ องค์เจ้านายเสด็จจากซีนายเข้าไปในสถานนมัสการ พร้อมรถรบของพระเจ้านับเป็นหมื่นๆ นับเป็นพันๆ พระองค์ได้เสด็จขึ้นสู่เบื้องสูง ทรงนำเชลยไปด้วย และทรงรับของขวัญจากมนุษย์ แม้กระทั่งจากผู้ที่ขัดขวาง ส่วนพระยาเวห์พระเจ้าจะประทับที่นั่น
พี่น้องที่รักครับมันมีเพลงยุคเก่ายุคหนึ่งนะครับเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยมันเป็นเหมือนเกมนะครับเกมชีวิตนะครับหรือว่าชีวิตเป็นเหมือนละครใช่ไหมครับพี่น้องว่าจริงไหมผมว่าก็มีความคล้ายคลึงนะครับมีความเป็นไปได้ทีเดียวนะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยก็เป็นเหมือนละครนะครับบางตอนเนี่ยโอ้โหก็ทุกข์หนักแสนสาหัสเหมือนนางเอกพลัดพรากจากพระเอกใช่ไหมครับแล้วก็สุดท้ายเราก็ happy ending นะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้อยากจะเชิญชวนพวกเราเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าวินาทีตรงนี้นะครับพี่น้องอยู่ตรง scene ไหนของเกมหรือบทละครชีวิตของเราบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังทำความรู้จักตัวเองบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ทุกข์หนักเหลือเกินนะครับบางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่ชีวิตมีความสุขมากมายแต่พี่น้องที่รักครับไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ตรงช่วงไหนผมเนี่ยนะครับในฐานะที่วัยหนึ่งนะครับผมเคยเปิดร้านวิดีโอเกมนะครับพี่น้องรู้ไหมฮะผมรู้จักเกมชนิดหนึ่งเราเรียกว่า role playing game นะครับหรือว่า อาร์ พี จี นะครับสมัยนี้ก็มีนะครับเราต้องสวมบทบาทสมมุติเป็นอัศวินเป็นนักเวทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็เล่นสนุกมากนะครับแล้วก็มันจะมีอันนึงเขาเรียกว่าเป็น guideline นะครับหรือเป็น game master เนี่ยจะบอกกับเราสื่อสารกับเราว่าอ่ะคุณต้องไปทำอย่างนี้นะภารกิจของคุณคืออย่างนี้นะทำให้เรารู้ทิศทางว่าบทต่อไป chapter ต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำอะไรพี่น้องครับวันนี้เราอยู่ scene ไหนเรารู้นะครับเพราะว่าเราอยู่ในปัจจุบันแต่พี่น้องรู้ไหมครับว่า next chapter คืออะไรสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องรู้จัก game master ในชีวิตของเรา life master ในชีวิตของเราคือใครนะครับสดุดีบทที่หกสิบแปดข้อเจ็ดได้บอกกับเราเอาไว้บอกว่าข้าแต่พระเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จนำหน้าประชากรของพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จไปตามที่แห้งแล้งพระคำของพระเจ้ากำลังบอกกับเราว่าผู้ที่อยู่นำหน้าประชากรอิสราเอลนะครับและนำหน้าเราด้วยนะครับคือพระเจ้ามีพระคำของพระเจ้าคำหนึ่งที่เรามักจะคุ้นคุ้นดีนะครับก็คือเยโฮวายีเรหรือว่ายาเวยีเรแปลว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมซึ่งคำนี้เกิดขึ้นในสมัยที่อับราฮัมจะถวายอิสอัคใช่ไหมครับแล้วก็พระเจ้าก็ทรงมาช่วยแล้วก็บอกว่าอับราฮัมก็เห็นแกะแล้วก็บอกว่านี่คือยาเวยีเรนะครับพระเจ้าทรงจัดเตรียมคำว่ายาเวยีเรจริงๆก็คือพระเจ้ามองเห็นนะครับมองเห็นอะไรครับมองเห็นเหตุการณ์ภายหน้าครับเหตุการณ์ภายหน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วบอกกับคนที่ยังมองไม่เห็นว่าเชื่อวางใจและทำตามนะรับรองว่า step ต่อไปจะเป็น step ที่ดีเป็น chapter ที่ดีเป็นบทละครที่ดีอย่างแน่นอนพี่น้องครับพี่น้องวันนี้อยู่ที่ไหนพี่น้องถามพระเจ้าแล้วหรือยังว่า next chapter ของพี่น้องอยู่ตรงไหนวันนี้เชิญชวนพวกเรานะครับกลับไปหาพระองค์ผ่านทางพระวจนะผ่านทางการอธิษฐานผ่านการเฝ้าเดี่ยวเราลืมให้พระองค์นำมานานแค่ไหนแล้วครับเราถือเข็มทิศแล้วนำชีวิตตัวเองมานานแค่ไหนแล้วล้มลุกคลุกคลานกับความผิดพลาดกับความล้มเหลวมานานแค่ไหนแล้วครับถึงเวลาแล้วครับพี่น้องกลับไปหา game master ของเรากลับไปหา life master ของเราพระเจ้าของเรานะครับพระคำของพระเจ้าบอกกับเราว่า การที่เราจะมีชีวิตที่เติบโตขึ้นกับพระเจ้าก็เหมือนกับเกมนะครับเราต้อง level up นะครับพี่น้องเคย level up ไหมครับถ้าเกิดเราจะ level up นี่นะครับเราก็ต้องเอ่อเข้าไปทำมีประสบการณ์กับหลายๆเรื่องนะครับแล้วเราก็จะ level up ขึ้นเช่นเดียวกันนะครับพระคำของพระเจ้าก็บอกกับเราว่าในข้อ สิบเอ็ดถึงสิบสี่นะครับเราจะเห็นถึงการพัฒนาฝ่ายจิตวิญญาณที่พระเจ้าได้บอกกับเราข้อ สิบเอ็ดนะครับได้บอกกับเราเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าภูเขาสูงเอ๋ยภูเขาแห่งบาชานภูเขาหลายยอดเอ๋ยภูเขาแห่งบาชานภูเขาหลายยอดเอ๋ยทำไมมองด้วยความริษยามายังภูเขาซึ่งพระเจ้าทรงประสงค์ให้เป็นที่พำนักของพระองค์เออที่ซึ่งพระยาเวห์จะประทับเป็นนิจมันมีการเปรียบเทียบนะภูเขาบาชานกับภูเขาของพระเจ้านะครับเมื่อประสบการณ์ของเรามีกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับเรารู้ถึงการทรงสถิตของพระเจ้านะครับแล้วเราสามารถกล่าวอ้างได้เลยว่าที่ภูเขาของพระเจ้าคือที่ทรงสถิตของพระองค์นะครับในตอนนี้เราต้องถามกับเราว่าพระเจ้าสถิตที่ไหนในส่วนหนึ่งของชีวิตเราแล้วหรือยังพี่น้องจำเป็นต้อง level up แล้วนะครับเราเนี่ยอยู่ในชีวิตเราเป็นอัศวินเราเป็นนักเวทแกรนๆนะครับที่ไม่กล้าสามารถเข้าไปตีบอสนะครับกลัวนะครับไม่เข้าไปใน dungeon ไม่เข้าไปในปราสาทนะครับวันนี้ถึงเวลาแล้วครับสวมชุดเกราะครับเอเฟซัสบทที่หกบอกว่าสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดใช่ไหมครับวันนี้เราก็ต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดนะครับหยิบดาบที่ดีที่สุดนะครับ level up นะครับฆ่าศัตรูนะครับความกลัวความกังวลใจความริษยาในใจของเรานะครับ level up ขึ้นด้วยพระวจนะพระคำของพระเจ้าเพื่อเราจะสามารถเป็นตัวละครที่มีพระพรมากยิ่งขึ้นได้สุดท้ายครับพี่น้องครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจว่าในในเกมเนี่ยนะครับมันมี items secret items นะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนจากผู้เล่นธรรมดาเนี่ยกลายเป็นผู้เล่นที่พิเศษได้ในโลกแห่งความเป็นจริงที่ต้องซื้อนะฮะหรือว่าต้องหามันลึกลับมากๆแต่จริงๆคริสเตียนเราเนี่ยเรามี items ลึกลับอันนี้อยู่กับเราแล้วพี่น้องรู้ไหมครับว่าคืออะไรพระวจนะของพระเจ้าไงครับถ้าเราหาพระวจนะของพระเจ้าพระองค์บอกว่าเราจะพบของดีนะครับแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปอย่างสิ้นเชิงเลยถ้าวันนี้พี่น้องลืมไปแล้วว่าเราอยู่ในบทบาทของชีวิตซีนนี้จะมี next chapter พี่น้องยังหาคนนำทางไม่ได้กลับไปหาพระเจ้าถ้าพี่น้องรู้สึกว่าเราอ่อนแอเหลือเกินนะครับลำบากมามากมายนะครับถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้อง level up นะครับพัฒนาชีวิตของเราฝ่ายจิตวิญญาณจริงจังกับการใช้ชีวิตมากขึ้นและที่สำคัญก็คือว่าเปิดโอกาสให้เราใช้ item ลับครับบางคนเก็บไว้ในกระเป๋ามานานมากแล้วนะครับไอ้พระคัมภีร์ที่คุณถือมาเนี่ยครับเปิดอ่านบ้างไหมครับหรือมือถือก็ได้นะครับเปิดนะครับดูนะครับว่าพระเจ้าบอกอะไรกับเราไม่ใช่ checklist ว่าเราอ่านจบหรือไม่จบนะครับแต่มันคือเข็มทิศและมันคือ item พิเศษที่จะทำให้เราผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากไปได้ชีวิตเป็นละครแต่ละครของคริสเตียนมีชีวิตที่เริ่มต้นอาจจะไม่สวยงามดำเนินชีวิตอาจจะมีขลุกขลักบ้างแต่เราจบดีและ happy ending ทุกคนขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะไปถึงเส้นชัยที่พระเจ้าวางไว้ให้กับเราอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับพระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลายเราขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงเป็นเข็มทิศในชีวิตของเราเราขอบคุณพระเจ้าที่ทรงนำทางเราและบอกกับเราว่า เราควรดำเนินชีวิตอย่างไรถ้าวันนี้เราลืมพระองค์ไปและไม่ให้พระองค์เป็น game master ในชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงโปรดนำเรากลับมาเพื่อเราจะสามารถให้พระองค์เป็นผู้ที่นำทางชีวิตของเราอีกครั้งหนึ่งขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราจะพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราขึ้นเหมือนตัวละครที่ level up และเราจะใช้ item ลับที่พระเจ้าทรงมอบให้กับเราไว้นานแล้วนั่นคือพระวจนะของพระเจ้าทั้งหกสิบหกเล่มในการพัฒนาและต่อสู้กับชีวิตของเราให้เรากลายเป็นคริสเตียนที่เติบโตขึ้นในพระคุณของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายอธิษฐานวิงวอนต่อพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องที่รักครับอยากชวนพี่น้องมาร่วมรับใช้กับ cgn ไทยด้วยกันครับด้วยการที่เรารับพระพรจากพระเจ้าแล้วส่งต่อพระพรนี้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์ออกไปยังผู้คนมากมายนะครับให้เขาได้รับพระพรจากพระเจ้าและกดไลค์กดแชร์ออกไปเรื่อยๆอยากให้พี่น้องมีโอกาสร่วมรับใช้ด้วยการแสดงความคิดเห็นใต้คลิปทุกคลิปนะครับและร่วมแบ่งปันพระพรเพื่อจะเป็นประโยชน์กับทีมงานและอาจารย์ผู้แบ่งปันด้วยและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะมีโอกาสได้ร่วมรับใช้ผ่านทางการอธิษฐานเพื่อทีมงานทุกคนและที่สำคัญถ้าพี่น้องมีภาระใจถวายเพื่อ cgn ไทยด้วยกันครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ cgn ไทย ขอบคุณครับ